ผมกลับมาอยู่อีกฐานหนึ่งนะครับ ซึ่งฐานนี้นะครับก็จะเป็นฐานปศุสัตว์นะครับ แล้วก็มาพ้อของมักผมนะครับ คือการเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามอาจารย์ว่าการเลี้ยงงัวของเพิ่นนี่เป็นหยังเพิ่นจั่งใช้แต่งัวไทยกระโดนเลี้ยงนะครับ
คือสถานีเลี้ยงวัวเนี่ย ทำไมทำไมผมถึงไม่เลี้ยงวัวยุโรปผมอธิบายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสถานี ที่สามอยู่นะครับ ว่าทำไมเราระดับนี้แล้วไม่ส่งเสริมกันเลยเราส่งเสริมเราก็ส่งเสริมรัฐบาล
ครับ
ทั้งทุกส่วนแต่ว่าคนที่มาดูงานเนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเกษตรกรระดับรากหญ้า ซึ่งมีวัวเล็กๆน้อยๆวัวพื้นเมืองวัวกระโดนบ้านเรานี่แหละมีควายมีวัว
อืม ครับ
แล้วพวกนี้มันตอบโจทย์เรื่องเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดศรีสะเกษที่เราสนับสนุนอยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ฝุ่นใช้มูลใช้ขี้ของมันเนี่ยเอาไปใส่เลือกสวนและนาการเกษตรก็เป็นอินทรีย์ทั้งหมด
ครับผม
ทำไมไม่เลี้ยงวัวใหญ่ มันก็ วัวใหญ่ก็ส่งเสริมอยู่ แต่คนมาดูเนี่ย จู่ๆคณะที่มาดูงานเนี่ยเขาจะเอาความรู้เราไปซื้อวัวยุโรปพันธุ์ชาโลเล่พันธุ์บราห์มันต่างๆมาทันทีมันยังไม่ได้
ครับ
เพราะว่าความรู้เขายังไม่มาก
อืม
ขอให้เริ่มต้นเห็นไหมเวลาผมพูดอะไรเนี่ยผมจะพูดการเริ่มต้นเสมอตั้งแต่สถานีแรกแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เริ่มต้นคุณเริ่มทำการเกษตรว่าพ่อแม่โอ้ยขอขอเงินสองสามแสนจะไปซื้อวัวยุโรปมาเลี้ยงมันเจ๊งเลยทีนี้
ครับ
คุณจะต้องได้รับวัวมรดกจากพ่อจากแม่ หรือซื้อมาตัวละหมื่นกว่าสองหมื่นเนี่ย ค่อยเอามาขุน
อืม
ให้เกิดมีความรัก
ครับ
มีความผูกพันในตัวมัน รู้จักเห็นไหมรู้จักการทำคอก ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ร้อนเกินไป รู้จักการบริหารคอกทำยังไงให้มันมีที่อาบแดดด้านหลังบ้าง ไม่ใช่ว่า
อื ม
ทำให้มันแบบจ้อๆอยู่แบบทรมานสี่เหลี่ยมไม่ใช่
ครับ
รู้จักการ ปรุงแต่งอาหารเห็นไหม ของผมเนี่ย ก็คือตอนนี้นอกจากเราเอาหญ้าเนเปียให้มันกิน เราก็มีหญ้าเนเปียที่มาหมักเป็นการถนอมอาหาร
อ๋อนี่นะครับ
เห็นไหมครับ การหมักตอนนี้ถังหมักเต็มเลย
นี่นะครับ
หลังจากนั้นเราก็หมัก กากมันหมักยีสต์ก็คือกากมันสำปะหลัง
อ๋อครับ
แล้วก็เปลือกมันล้างหมักยีสต์ แล้วแล้วก็มาทำฟางหมักยีสต์แล้วมาทำหญ้าแห้งหมักยีสต์
อืม
ไม่ใช่ให้มันกินอย่างเดียว แล้วก็มาทำอาหารข้น
อืม
เพราะฉะนั้นวัวของเราเนี่ยเห็นไหมมันมีอ้วนๆเห็นไหม
ครับผม
ปึ๊กเลย มันไม่ใช่ว่าจ่อยอะไรผอมเกินไป เพราะนั้นถ้าเราทำให้มันดีมันอ้วนเร็วเนี่ย นายฮ้อยหรือว่าพ่อค้ามาเนี่ย บ้านเราเขาเรียกว่าตลาดลาบก้อย
ครับผม
ตลาดนี้เขาต้องการมากเขามาเนี่ยเราบอกเลยตัวไหนเท่าไหร่เท่าไหร่เขาไม่ได้กำหนดราคาให้เรา
ครับ
ซึ่งมันเป็นสินค้าที่เราเป็นคนกำหนดราคาให้เขา
อื
เห็นไหมเรากำหนดได้
ม
แล้วก็ผมขุนสี่ห้าเดือน ผมก็ขายก็ปล่อยไปก็เอาตัวใหม่มาหมุนไปเรื่อยๆ
ครับ
ต่อไปถ้าผมชำนาญปั๊บอีกสักปีหนึ่งเออผมเริ่มมีความรู้ความชำนาญ ผมก็ ไปเลี้ยงวัวฝรั่งบ้างเห็นไหมมันทีละ
ครับ
step แต่ตอนแรกคุณยังทำอาหารไม่เป็นคุณยังเลี้ยงไม่รู้จักคุณยังไม่มีไม่เกิดความรักอะไรสักอย่างคุณจู่ๆไปลงทุนเนี่ย มันจะเจ๊งเอาง่ายๆอันนี้ก็ก็ฝากไว้ผมทำอาหารทุกอย่างทีนี้ก็เป็นสถานีเรียนรู้การทำอาหารสัตว์ที่พี่น้องประชาชนมาตรงนี้ก็จะเรียนตรงนี้ทั้งหมดเลย
อืม ครับ
เราได้รับการส่งเสริมจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับตอนนี้ก็มีวัวอยู่เก้าตัว นะครับทีนี้มันก็จะเราก็จะชอบเลขมงคลอยู่
ครับ
ก็จะวัวเก้าตัวก็มีท้องด้วยเดี๋ยวก็จะออกลูกออกหลานมาอีก อ่ะเดี๋ยวผมให้มันกินให้ดู
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นก็ กำลังสิให้ หญ้าหมักนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ฝีมือเพิ่นหมักเองนะครับ เดี๋ยวคันสูตรหม้องนี้หม้องอ่าการหมักการหยังนะครับ ผู้ใดอยากรู้ก็
อันนี้
สามารถมามามาเรียนรู้กับอาจารย์ได้เนาะครับเนาะ
สองสอง ได้สองอาทิตย์กินได้เลยแล้วอยู่ได้เป็นห้าหกเดือนทำไมต้องหมัก
อา
ถ้าสมมติบางวันฝนตกน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าและตัวนี้เป็นอาหารที่มีโปรตีนเกือบเท่ากันเลย
ครับ อืม
แล้วเราก็ผสมเอออย่างอื่นให้มันอีก
ครับ
ผสมอาหารข้นให้มันอีก
อาหารข้นอยู่นี่อาจารย์ก็เฮ็ดเองบ่ครับ
ครับทำเองอาหารข้น
อ๋อ ทุกอย่างอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ เพิ่นลงมือโดยด้วยตนเองนะครับ
ถังถังใหญ่ๆก็ใช่นะครับเราหมักไว้ประมาณสองพัน สองพันลิตร
นั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หมักหญ้าเนเปียนี่แหละครับ
หญ้าเนเปีย
ครับ
ประมาณ สองพัน ลิตรนะครับอยู่ตัวอยู่จุดนั้น อาจารย์เพิ่นเฮ็ดเองทุกอย่างนะครับอยู่นี่
อันนี้ อืมอันนี้อันนี้หญ้านวลน้อยนะ หอมหอมมากนะลองดมดูดิ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวนะครับ
หอม อันนี้คือตัดจากหน้าสนามฟุตบอลเออหน้าสนามเสาธงที่เขาตัดทิ้ง
อ๋อ ครับ
แต่เราเอาหญ้าสดๆเนี่ยเมื่อกี้หมักไว้เยอะมากเลยอันนี้อยู่ได้เป็นปีๆวัวชอบมากมันกินหอม
ครับ
เป็นการถนอมอาหารดีกว่าแล้วเอาไปไปเผาไฟหรือไปทำอย่างอื่นนะครับอันนี้วัวชอบเลย
อืม ครับ
อันนี้หมักนี่หมัก กากน้ำตาลไว้นะนี่
โอ้ สูตรอาจารย์เพิ่นใส่หมากน้ำตกากน้ำตาลนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ มันอยู่ได้นาน บางทีถ้าสมมติเราเกิดภัยแล้งภัยพิบัติน้ำท่วมเราส่งไปช่วยที่ไหนก็ได้ นะครับไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนแล้วช่วงนั้นน้ำท่วม
อ๋อ ครับ
อาหารแห้งนี่สามารถทำได้เยอะ นี่เราก็จะหมักไว้เต็มเลยนะครับในกระสอบก็ก็ใช่ ในกระสอบนี้ยิ่งง่าย
กระสอบนั้น ครับ
กระสอบนี้ก็คือเนเปีย ผสมเกลือหมักในกระสอบ
อืม
อยู่ได้เป็นปีนะครับนี่
ครับ
เวลายกไปไหนก็ง่ายครับแล้วก็ทำไว้เต็มอยู่เลยถึงเวลาเราจะไปไหนเรามีธุระเนี่ยเราจะวานให้เด็กแค่แค่จับเทให้เท่านั้นเอง
ครับ อ๋อครับ
เราไม่ต้องไปเสียเวลาบางคนเลี้ยงวัวฉันต้องไปเกี่ยวหญ้าให้มันครึ่งวันมีวัวเก้าตัวใช้เวลาตั้งห้าชั่วโมงไม่ใช่
ครับ
ถ้าวัวเก้าตัวผมใช้เวลาประมาณ สิบนาทีแค่เทมันเสร็จเต็มรางคุณจะไปไหนก็ไปตอนบ่ายกลับมา
อ๋อ
พอตอนบ่ายกลับมาก็มาให้เป็นอาหารข้น
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วพอพอใกล้ค่ำปั๊บเนี่ยให้มันกินเหมือนอาหารมาม่าอาหารแห้งก็คือฟางไง เออ
ครับ
ฟางอัดไงเอาให้มันกินฟางเล่นจนถึงสว่าง มันก็จะมีสองสามตอน
ครับเอาเอาผมอยากให้อาจารย์อธิบายถึงว่าการหมักเนี่ยเราใส่เฉพาะเกลือหรือว่าใส่พวกกากมันหมักยีสต์เอ่อใส่
ยังยังถ้าเป็นเนเปียเนี่ยใส่แต่เกลืออย่างเดียว
ครับ อ๋อใส่แต่เกลือเกลืออย่างเดียว
ครับสมมติถังเนี่ยนะ
ครับ
ถังถังขนาดเอ่อ สองร้อยลิตร
ครับ
ก็ใส่ คือคือมันต้องหมดหญ้าเนเปียไปก่อนแล้วขึ้นไปเหยียบให้มันแน่นเลย
อ๋อ
ขึ้นไปเหยียบครึ่งหนึ่งก็เอาเกลือหนึ่งกรัมเนี่ยโรยไปก่อน
ครับ
อ่ะปัดขึ้นมาใส่อีกเต็มอัดอัดให้แน่นเลย อย่าให้มีอากาศแล้วก็โรยข้างหน้าอีกหนึ่งกรัมแล้วก็ปิดไว้อย่าไปเปิดมันสิบสี่วันกินได้
อืม
ถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดีมันจะหอมหอมมาก
ครับ
คิดถึงไอ้อาหารไอ้พืชเกาหลีเห็นไหม เออกิมจิไอ้กิมจิบางทีเราก็มากัดกินก็ทั้งเปรี้ยวทั้งรสเค็มอ่ะมันอร่อย
กิมจิบ่ครับครับ ครับ
วัวชอบ
วัวชอบนะครับ
ใครมีนี่ผมเอาถังเก่ามาทำนะนี่
อ๋อ
อันนี้ยิ่งยิ่ง ในนี้กินได้เป็น มหาศาลเลยนี่
ครับ
อันนี้สองพันลิตรนะครับหญ้าเต็มหมดเลยนี่
สองพัน เป็นเป็นเนเปียป่ะครับอาจารย์
เป็นเนเปียเนเปียทั้งหมดเลย
ครับ เป็นเนเปีย
เราก็จะมีเครื่องเครื่องสับอยู่นี่
ครับ
เราบางทีเราเราปลูกไม่ทันเราซื้อมากิโลละบาทเรามาสับเอง
อืม
อาหารทำยากให้มันกิโลละบาทถามว่าคุ้มไหมสุดยอด
ครับ
แล้วบางคนนี่ไปซื้อแต่อาหารข้นมาอย่างเดียวไม่ใช่อันนี้เราเอาให้มันกินบางส่วนแล้วก็เอาอาหารข้นเอามาผสมให้มันอีกมันก็ยิ่ง
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาหยังครับเนี่ย
มื้อนี้มาศึกษาเบื้องงานในก้าวหน้าฟาร์มครับ ในการเลี้ยงโคขุนของเขาว่าเขาเลี้ยงแบบใดเขาเป็นตัวอย่างแบบใดถ้าท่านใดสนใจอยากมาเบิ่งงานก็แวะเชิญได้เด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ครับก็ให้เฮาไปดัดแปลงในคอกของเฮาว่าเฮาสิเลี้ยงแบบใดเฮาสิเลี้ยงรุ่นใดเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เฮาสามารถเฮ็ดได้คือเขาบ่เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ครับ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าให้เฮามาเรียนรู้การเฮ็ดคอก การเฮ็ดเลี้ยงงัวครับอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ครับ
ครับว่ามันกิน ครับว่ามันกินหยังอยู่หยังแน่เนาะ
ครับผม
ว่าฟาร์มแบบใหญ่ๆแบบนี้เขาเฮ็ดจั่งใดแหน่
ครับ
ครับอันนี้ก็ อ่าพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็มาศึกษาเรียนรู้นะครับอยู่หม้องนี้นะครับ
ครับมื้อนี้ผมก็มาเรียนรู้เพื่อจะไปต่อยอดในคอกของผมครับ ถึงว่าเฮาจะเป็นคอกน้อย แต่ว่าเฮาก็ต้องไปศึกษาเบิ่งหลายๆอย่างหลายๆคอก เพื่อไปต่อยอดในคอกของเฮาครับ จากหนึ่งเฮาก็ขยับมาเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าดังฟาร์มใหญ่ของเขาได้ครับ
ครับ
หากผู้ใดสนใจก็เบิ่งได้ครับ
มามาเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ